เอาคือพายยากแต่ติดแหน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งจ้ะพี่น้อง ให้พี่เตยพายด้วยบัดนี้ พี่น้องหม้องใดนี่มีแหน่น่ะ โอ้ย อืด อืดคือรถรถอั่นตกหล่มนี่ล่ะ โอ้
ขนาดพี่น้องบ่ได้ตั๋ว แซ่บอีหลีอีหลอพู้นน่ะ เบิ่ง
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้ะในช่องแม่ชบาพาแซ่บเนาะจ้า มื้อนี้แม่ อั่น แม่ชบาสิพาอั่นมีเมนูตำ ตำ ตำเมี่ยงปลีกล้วยเด้อพี่น้อง แต่ว่าก่อนอื่นแม่ชบาสิต้อง อั่น ออกตามหาปลีกล้วยซะก่อน ปลีกล้วย อั่น มันอยู่ฝั่งน้ำฝั่งพู้นแหมพี่น้อง อยู่อีกฝั่งหนึ่งพู้น
พู้นจ้า อยู่พู้นจ้า
เบิ่งเบิ่ง พู้
พู้นเห็นบ่ต้นกล้วย
นเห็นบ่ต้นกล้วยนั่นล่ะแม่ชบาสิพายเรือไปเอา เอาคือพายยากแต่ติดแหน่พี่น้องเอ้ย พายเรือเก็บหอยนำซะบ่น้อหือ
โดดเลยเด้อจ้า น้ำเย็นเย็น <laughs> เป็นตารอดบ่นี่แม่ชบา
ไปอันนั้นก่อนพี่เตยวางซะก่อน
พู้นล่ะจ้า บรรยากาศดีคักบ่พี่น้อง พู้นต้นกล้วยอยู่พู้นอยู่ไกลไกลพู้น น้ำแม่น้ำอันกว้างใหญ่ <laughs> เพิ่นกำลังสูบน้ำใส่หยังพี่อ้อ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศรอบข้าง นี่เห็นบ่แม่ชบากำลังพายเรือ ใกล้ฮอดเส้นชัยแล้วจ้า น้ำลึกคักอยู่เดะนี่ อือ เห็นแหนบ่พี่น้อง
เบิ่งจ้ะพี่น้อง ให้พี่เตยพายเด้อบัดนี้ ใกล้สิฮอดแล้วจ้ะ อีกหน่อยหนึ่ง แม่นเบิดเด้อจ้ะพี่น้องพู้น สุดลูกหูลูกตาน่ะแม่นต้นกล้วยเบิด แต่ว่าเป็นต้นกล้วยนาพี่เตยเด้อจ้ะ นาแม่ชบา อั่น สิอยู่ฝั่งทางนี้ แต่ว่านาพี่เตยอะสิอยู่ฝั่งทางนี้ ข้ามต้องข้ามน้ำไปจ้ะ สมัยแต่กี้เพิ่นบ่ทันได้มาขุด อั่น มา มาลอกให้มันกว้างอะนะ ก็ใช้ อั่น ขัว ข้ามขัวเอา ขัวไม้ไผ่ พี่น้องรู้จักขัวบ่ สะพานแหม บัดทีนี้ อั่น บัดนี้เพิ่นมาขุดลอกคลองให้มันใหญ่ ให้มันมีน้ำใช้ตลอดปีจั่งซี้นะ มันก็เลยใหญ่ มันบ่ต้องได้พาย พายเรือ คันบ่พายเรือก็ลอยข้ามเอาได้อยู่ล่ะว้า
ไปก็มาลอยเนาะ เอาเอาเอา
พี่น้องพู้น
เอามากิน
ดีบ่บรรยากาศดีเนาะพี่น้องเนาะ ตำปลีกล้วยกว่าสิได้กินก็ทุลักทุเลเติบอยู่จ้ะ ใกล้สิฮอดแล้วเด้อพี่น้อง
อีกอึดใจเดียวเท่านั้น
เปลี่ยนกันพายจ้ะเพราะมันเมื่อย มันเมื่อยนำหยังพี่น้องรู้บ่มันเมื่อยนำอั่น นำแหนจ้ะพี่น้องหม้องใดมีแหนน่ะโอ๊ยอืด อืดคือรถรถอั่นตกหล่มนี่ล่ะรถตกตมนี่ล่ะ
โอ้ แม่ละวัน
พู้นพี่น้องสุดลูกหูลูกตาเห็นบ่ทางนี้ก็สิเป็นฝั่งของนาแม่ชบา ฝั่งนี้ก็สิเป็นฝั่งนาพี่เตย แต่กี้มันทันได้ใหญ่เนาะมันก็ข้ามขัวได้อยู่แหล้ว
โอ้ย
ใกล้แล้วพี่น้องเดี๋ยวไป
เรือติดไฟแดง
อั่น ถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งตอนนั้น เห็นหัวปลีเด้อพี่น้องเด้อ
หอดแล้วจ้ะ
พี่น้องฮอดแล้วพี่น้อง <laughs> แม่ชบาบ่ได้ไปทางบางอย่างนี้แม่ชบาตีโค้งมาพี่บางอย่างมันรกหลายพากันขึ้นหม้องนี้เด้อบัดนี้พี่น้อง พี่เตยพาย
โอ้ยหอดสักที
บรรยากาศดีบ่พี่น้องเบิ่งปลีน้อย ปลีน้อยเป็นตารักบ่พู้นน่ะ
โอ้ย
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว
สวรรค์
เบิ่งกล้วยเครือนี้พี่น้องพู้นน่ะ
เดี๋ยวเขาบ่มีแนวมัดแนวหยังวะ
กล้วยน้ำว้า บ่ลากขึ้นไปโลดบ่มีแนวมัด โอ้กล้วยหลายอยู่พู้นน่ะพี่น้องหวีน้อยน้อยพู้นน่ะ
ไปบ่ได้มันจับยังสิขึ้น
เดี๋ยวแม่สบายพาเบิ่งอีกเด้อ มาแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งห้วยนี่ ห้วยนี่คือสิบ่มีปลาจักโตเด้อเบิ่งแหนพู้นน่ะปื๊ดกึกซึกหนึ่ง เบิ่งภูฝาย
อู้ดากได้เปียกเบิด
<laughs> ก็สิได้กินกันดากเปียกดากนั่นเบิด พู้นน่ะพี่น้อง อั่น ภูมิมันแฮ่งกอใหญ่คัก กอกล้วยน่ะ พู้นฝั่งพู้นเป็นนาอั่นแม่ชบา แต่ว่าตรงนี้เป็นนาน้าเดะ ข้างหลังพู้นเห็นบ่เห็นแต่หลังคา ก็เป็นเถียงนาแม่ชบา
คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ได้หลายด้วยจ้า
<laughs> คลิปนี้ก็กดไลก์กดแชร์ให้หลายๆแหน่เด้อจ้าว่าซั้น
พายมาเมื่อยอีหลี
<laughs> กว่าสิฮอดว่าแต่พี่เตย พู้นน่ะปีนั้นน่ะ พี่เตยเอาปีนั้นดู เห็นบ่หั้น อือ
บ่เอามีดมาให้เอาเลย
เอาหักเอาโลดล่ะเนาะปีมันบ่ได้แข็งเดะล่ะ เบิ่งพี่น้องพี่เตยสิลงไปเอาอั่น ปลีกล้วยปีนั้น พี่น้องบ่เห็นดอกเพราะว่า อั่น มันนี่มันบังพอดี เอาให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะพี่เตย นี่เห็นบ่
ปีน้อยแท้
น้อยล่ะพอดีตำใหญ่ตำบ่เบิด
โอ้
โอ้ อย่าว่าลงน้ำเด้อ
ดีแล้วจ้า
นี่เห็นบ่พี่น้อง
หักเลย
แต่ว่าเครือนี้
มัน
อั่น หน่วยบ่ค่อยหลายปานใด หน่วยมีสามหวี สามหวีหนึ่ง เห็นบ่
ไปแล้วพี่น้อง
ได้แล้วจ้ะ ได้แล้ว นี่ ปลีกล้วย <laughs> อย่าว่าน้อยเถาะบ่น้อยเด้อ เบิ่ง บ่ได้มาจักเทื่อดอกทางนี้น่ะพี่น้องเพราะว่าอั่น มันบ่มีหยังมีแต่ต้นกล้วยนี่แหม โอ้ กล้วยหลายแล้วจักหน่อยก็ อั่น แม่พี่เตยยายพี่เตยก็สิพากันมาเอาพู้นน่ะสองเครือเห็นบ่ เครือนั้นบักหลายพี่น้อง อืม เครือนี้บักหลายหวีนะขายได้เงินหลายบาทด้วยกล้วยแพงกล้วยน้ำว้าแพงแพงพี่น้องปลูกขายได้เด้อจ้ะอันนี้บ่ได้เว้าเล่นเดะนี่หาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าผันตัวเป็นเกษตรกรแล้วเดะ ปลูกกล้วยน้ำว้าปลูกหลายๆพี่น้องมีอั่นถ้าเราปลูกหลายๆสิมีฮอดคนมารับเอา แบบว่าเราบ่ต้องไปขายตลาดจั่งซี้นะแต่เราไปขายเองก็ได้พี่น้องหวีละสามสิบญาดกันป๊าดหวีนี่อั่น ปีนี้บักใหญ่ พี่น้องสิให้เบิ่ง ผู้ใดมีที่ปลูกเด้อจ้ะขายดีอีหลี มีฮอดตลาดมารับผู้ใดบ่รู้ตลาดถามแม่ชบาได้เด้อผู้ใดปลูกหลายๆเบิ่งพี่น้อง อืออัน ปีนี้นะบักใหญ่ แต่ว่าบ่เอาดอกเอาปีเดียวพาเบิ่งซื่อพู้นปีหนึ่งเห็นบ่ บ่เห็นดอกเนาะ เห็นบ่
กลับไปวะ
มันหยังกัดดอกอันหญ้านะปักนะ เพิ่นมาหาแหบ่นี่น้ำเป็นขุ่นๆ โอ้เพิ่นมาตึกแห ไปบัดนี้พี่น้องสิกลับแล้วเด้อจ้ะบัดนี้ พามาเบิ่งอั่นพามาเบิ่งอั่น ปีกล้วยพามาอั่นเบิ่งธรรมชาติบ้านนาบ้านเราเนาะ คันอยู่ต่างประเทศจั่งซี้คิดฮอดอีหลีเด้อพี่น้องอั่นแบบ คิดฮอดบรรยากาศบ้านเราจั่งซี้แหมเนาะอีหลีตอนแม่ชบาอยู่อั่น ญี่ปุ่นโอ้พี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้านขี่รถอั่นไปนำทางบัดนี้เห็นหม้องใดที่เป็นป่าป่าแหน่จั่งซี้น่ะคิดฮอด คิดฮอดบ้านอยากกลับบ้านอ้อมอ้อมพู้นแหล้ว อือ เดี๋ยวบัดนี้พ้อกันอีกเทื่อหนึ่งตอนนั้น ตอนตอนตำแม่ชบาสิตำให้เบิ่งอยู่ดอกเพราะว่า วิธีตำกล้วยมันวิธีไผวิธีมันเนาะแต่ว่าวิธีที่แม่ชบาสิตำให้เบิ่งอะเป็นเมี่ยง เมี่ยงปลีกล้วยเดี๋ยวแม่ชบาสิอั่นเอาวิธีตำลงนำพี่น้องเทื่อพี่น้องอยากพี่น้องสิได้ไปตำจั่งซี้นะเพราะมันแซ่บ มาแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้หัวปลีแม่ชบาฟักละ หัวปลีฟักแช่น้ำไว้มันค่อยสิบ่ดำแต่มันก็ยังดำคือเก่าล่ะพี่น้องมันเป็นแนวใดบุแล้วก็นี่บักเขือบักเขือคืนเด้อจ้ะเตรียมไว้แล้วก็นางเอกนางเอกของเรานอกจากหัวปลีก็สิมีบักทันจ้ะแม่ชบาไปต่อยเอา ต่อยเอาอยู่ต้นบ้านน้องเตยเด้อจ้ะแล้วก็เครื่องปรุงกับเออแล้วก็มีนี่นำพี่น้อง ตะไคร้ ตะไคร้ตะไคร้นี่ก็ถือว่าเด็ด คันใส่แล้วมันสิมันสิแซ่บ หอม มันสิหอมตะไคร้แล้วมันสิกลมกล่อมเป็นรสเมี่ยงอะแหมเครื่องปรุงก็บ่มีหยังมีแต่ปลาแดกกับ ผงชูรสพี่น้องเดี๋ยวแม่ชบาสิตำให้เบิ่งเด้อเป็นจั่งใดเด้อถ้าเบิ่งเด้อจ้ะ ตำพริกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักอั่นเผ็ด หลายเผ็ดน้อยก็ใส่ตามความชอบเด้อจ้ะเดี๋ยวเห็นบ่เนาะเสร็จแล้ว ใส่กระเทียมเด้อพี่น้องโขลกกระเทียมก่อนโขลกกระเทียมให้มัน ละเอียดจัก
กระเทียมละเอียดแล้วบัดทีนี้ก็ใส่บักทันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เทื่อละหน่วยมันสิตำง่าย ถ้าใส่หลายมันสินานแหลกนะ แม่ชบาก็เลยใส่ทีละหน่วยสองหน่วยสามหน่วย มันก็สิเร็วกว่า ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง ใส่หลายเราก็สิบ่ฝาด คันใส่น้อยมันก็สิฝาดหัวปลี แม่ชบาใส่หลายเติบ บ่ต้องใส่น้ำตาลเด้อ เพราะว่ามันสิหวานนำบักทันแล้วแหมพี่น้อง มันสิกลมกล่อมกันพอดีพอดี พอดีแซ่บนะ คันเราใส่บักทันลงไปนะ คันบ่ใส่นี่ คันใส่แนวอื่นก็ได้คือกันอยู่จ้ะ ใส่บักเขือลงไปบัดนี้พี่น้อง บักเขือคืนนี่ล่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่น้อยใส่หลายแล้วแต่เรามัก ไผมักกินบักเขือก็ใส่หลาย ไผบ่ค่อยมักก็บ่ใส่ก็ได้ เพิ่นว่าอั่นบักเขือมันสิไปตัดรสฝาดว่าซั้นพี่น้อง อั่น คนผู้เฒ่าแต่กี้เพิ่นว่าเนาะ แม่ชบาก็บ่รู้คือกันแต่ว่าแม่ชบามักหั้นนะก็เลยใส่ คันบ่ใส่มันก็สิรู้สึกแปลกแปลก แต่คันใส่มันสิรู้สึกแซ่บขึ้นมาโลด มันสิเป็น กินแล้วเป็นคือจั่งเรากินตำเมี่ยงโลดแหมจ้ะ แม่ชบาก็เลยใส่ตลอด คืนหลายแซ่บหลายว่าซั้นบ่พี่น้อง แต่ว่าอันนี้เป็น เป็นบักเขือบ่ค่อยคืนดอกมันกรอบแซ่บพอดีแซ่บพี่น้องต้นนี้ แม่ชบาไปเก็บเอาแต่ต้น ต้นอยู่นี่ล่ะ แล้วแล้วยั่ว ยั่วก่อนหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ยั่วให้บักเขือลงไปก่อน ปรุงบัดนี้ อ้าว ไปเลยชูรส ชูรสนิดหน่อยพอ ตามไปด้วยน้ำปลาแดกของเรา ใส่แต่ปลาแดกก็ได้เด้อพี่น้อง บ่ต้องใส่น้ำปลา คันใส่น้ำปลารสมันสิเปลี่ยนตั่ว ใส่แต่ปลาแดกมันสิแซ่บพอดีพอดีพี่น้อง มักเค็มมักจืดใส่ตามเจ้าของมักจ้ะ บ่ต้องนับช้อนที่แม่ชบาใส่เด้อ เอาตามความชอบเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ ยั่วยั่วยั่ว ยั่วเสร็จแล้วเอาชิมเลยจ้า นั่นละ คำเดียวแซ่บ เอาเลยพี่น้องบาดนี้ เอาไปเทเลย แซ่บคักขนาดพี่น้องบ่ได้ตั๋ว แซ่บอีหลีอีหลอพู้นน่ะเบิ่ง เห็นบ่ พู้นแหล้วพี่น้อง บักเขือมีแต่ตอนเป็นตาแซ่บพู้นน่ะ พู้นแหล้ว นี่หน้าตาพี่น้องเป็นจั่งใดเป็นตาแซ่บบ่ บักทันก็มีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่เหลื่อมเหลื่อม พู้นน่ะเห็นบ่มันเป็นตาแซ่บจั่งซี้ตั่วคันมันใส่บักทันเข้าไปน่ะพี่น้อง ลองไปตำเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ